มาตราส่วน1:25นะครับ มาตราส่วน1:25ก็ในมาตราส่วน1:25ครับจาก0ถึง100เนี้ยนี่คือ100เซนติเมตรหรือมีค่ากับ1เมตรนั่นเองนะครับจาก0ถึง100ก็มีค่ากับ1เมตรนะหรือว่า100เซนติเมตรนะครับ เริ่มต้นนะเราก็วัด จากข้างล่างมาเอา60เซนติเมตร วัดขึ้นมาครับ60เซนติเมตร10 20 30 40 50แล้วก็60เซนติเมตร วัดได้60เซนติเมตรแล้วเราก็ใช้ ไม้ทีครับ เขียนเส้น ใช้วิธีครับเขียนเส้นล่างไว้ก่อนครับ ใช่แล้วจากนั้นก็วัดมา จากกรอบครับ วัดมา40เซนติเมตร10 20 30 40เซนติเมตร แล้วก็ เขียนเส้นล่างตั้งฉากขึ้นไปครับ หน้ากว้างของกล่อง1เมตร หน้ากว้างของกล่องนะฮะหน้ากว้างของกล่อง1เมตร อันนี้50 60 70 80 90 100นะครับ หรือ1เมตร หรือ100เซนติเมตรนั่นเอง จากนั้น ล่างเส้นล่าง ตั้งฉากไว้ครับ ความสูงของวัตถุครับ1เมตร ล่างเส้นล่างครับ จากนั้นปรับเซตปรับมุมไปที่30องศา ปรับเซตปรับมุมไปที่30องศาครับเขียนเส้นล่างนะครับ จากมุมนะครับ เอียงตามมุม30องศาไปครับ ปึ๊บ เอียงตามมุม30องศาขึ้นไป ปึ๊บ จากนั้นวัดความลึกครับ วัดความลึก ก็ตามระยะจริงก็คือ1เมตรเลย
น้อยวัดแค่1 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามระยะจริงครับ1เมตรเลย
ข้างบนข้างล่างดีกว่าหรือว่าแค่ข้างล่าง
ข้างล่างอย่างเดียวพอครับแล้วเราดึงระดับ ดึงระยะขึ้นไปหาเขาครับ
แป๊บนึงจ้าขอแป๊บนึง
นะส่วนบนนะครับจุดตัดที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นส่วนท้ายนะครับเป็น ส่วนยอดนะส่วนบนของ กล่องนะได้กล่องลูกบาศก์ไปแล้ว ทีนี้ก็ลงเส้นจริง นะครับ ลงเส้นจริงนะครับวัตถุไหนอยู่ไกลลงเส้นบาง วัตถุไหนอยู่ใกล้ลงเส้นหนักนะครับวัตถุไหนอยู่ไกลลงเส้นบางนะครับวัตถุไหนอยู่ใกล้ลงเส้นหนัก เราก็ให้ระยะของวัตถุนะครับ แสดงระยะของวัตถุเนี่ยตามน้ำหนักเส้น นะเพื่อให้เห็นมิติของวัตถุเนาะ นี่ ผมลงเส้น บางก่อน ลงเส้นบางก่อน นี่ตรงไหนที่เกินก็ลบทิ้งได้ครับ แล้วก็ลงเส้นจริง ลงเส้นจริงนะครับ ลงเส้นเต็มหนักเลยนะส่วนที่ ไม่ทุกเส้นครับ ทุกคนดูให้ดีนะว่า กล่องส่วนไหนอยู่ใกล้สายตาเราลงเส้นเข้มครับ ส่วนไหนของกล่องอยู่ไกลออกไปครับลงเส้นอ่อนครับ
ได้เนี่ย
ครับเยี่ยมเลย